立ち上れここへ風神よ。よみがえれ光の雷神よ。
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะ Aun trucker Japan นะผมซึ่งวันนี้นะ เดี๋ยวเรานะครับผมจะขึ้นไปเอาของนะ สังเกตทางนะว่าจะแคบๆ <laughs> เดี๋ยวเราต้องถอยเข้าตรงนี้นะ สังเกตไหมว่ามันแคบนะ <coughs> ต้องระวังขวาด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้ทางขวาติดเลยนะ เป็นอะไรที่แคบมากๆแคบมากๆ <laughs> ทำไมชอบติดรอเรือจังเลยนะ <laughs> ก็บ้าๆบอๆไปกับผมนะอันนะ Aun trucker นะ เดี๋ยวก็ขอเปิดดูนะกระจกนิดนึงนะถอยหลังเป็นยังไงนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้องปิดตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดฝาท้ายต่อนะ ตอนนี้นะเกิดปัญหาอีกนิดนึงนะเพราะว่า ถอยลงไปลึกเกิน <laughs> ฝาท้ายเปิดไม่ได้นะต้องเลื่อนหน้าเดินหน้าอีกนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็ เปิดฝาท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็เดินเกียร์หนึ่งไว้นะเพราะว่ามันเป็นทางชันอย่างนี้นะ ตอนนี้เราใส่เกียร์หนึ่งไว้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะว่าขึ้นของยังไงนะผม <laughs> まあみんな言ってます。
ครับหลังจากที่เรานะฮะได้ ถอยลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะผมจะมาทำการ คลุมผ้าใบนะเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ นี่นะผ้าใบอันนี้เป็นผ้าใบใหม่นะ ซึ่งทำมาเพื่อขุมอันนี้โดยเฉพาะนะครับผม เดี๋ยวมันจะเบี้ยวๆนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้มันจะต้องมาอยู่ตรงขอบนี้นะ ไม่รู้ตอน อาทิตย์ที่แล้วใครพับนะ โอ้ตัว นี่นะครับเมื่อกี้เราถอยเข้าขึ้นตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ไอ้ตัวยางมันติดนะ เดี๋ยว ขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ปกติมันไม่ติดนะแต่วันนี้ขึ้นขึ้นลงลงหน่อย ก็เป็นการออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเรานะต้องเอาตัวนี้ เอาให้ตรงกันนะ อันนี้คือจุดกึ่งกลางของผ้าใบนะผม สำหรับเมืองไทยนะผมก็ไม่ทราบนะ ว่าเป็นยังไงแต่ว่า ผมจะเอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงกลางนะไว้ตรงกลาง ก็สังเกตนะผ้าใบมันจะเบี้ยวเบี้ยวมาทางนี้นิดนึงนะเดี๋ยวเรานะจะไปทำการดึงออกขวานะ เอ้ยออกซ้ายสิ แล้วข้างหลังนะผมจะทำเห็นไหมมี3ตัวนะตัวนี้ จะต้องอยู่ตรงกลางนะผม แล้วก็ทำการดึงนะ อ๋อ ประธานโทษทีนะลืม มัดเชือกก่อนนะ ปกตินะผมจะมัดเชือกตรงเนี้ยคือดึงก่อนนะ แต่เมื่อกี้ลืมนะไปดึง เข้าไปข้างหลังปุ๊บข้างหน้าเลยหลุดนะ เชือกนี้นะครับผมเป็นเชือกที่ไว้มัดไอ ตอนลงมาจากเนินนะมันจะได้ไม่ร่วงนะผมพวกลังกระดาษนะ พอตอนนี้เราลงมาแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วนะเชือกตัวนี้นะเดี๋ยวเราก็แก้มัดทิ้งไว้เลยนะ เห็นไหมครับการผูกเงื่อนญี่ปุ่นนะอันเนี้ย ง่ายๆนะผมแก้ง่ายๆ ต้องมาถอดตัวนี้ออกนะ <laughs> ก็เชือกนี้ก็ยาวพอสมควรนะ20 เมตรนะ20 เมตรก็ จะปวดมือนิดนึง <laughs> ปวดแขนเหนื่อยนะ แล้วก็เป็นการผูกเงื่อนอันนี้เหมือนคล้ายๆลูกเสือนะ ผมจำมาจากที่เมืองไทยนะการเป็นลูกเสือนะผม สมัยก่อนเนาะ นี่นะรถก็จะรกนิดนึงนะ อุปกรณ์นะมีเยอะแยะนะพวกน้ำยาล้างน้ำยาขัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดึงนะผ้าใบข้างหลังกัน เมื่อกี้เรามัดเชือกข้างหน้าแล้วก็ดึงได้เลยนะ เราต้องดูด้วยนะว่าทำยังไงฮะผ้าใบถึงจะสวยนะครับ สำหรับผมนะก็อาจจะ ใครที่งงๆนะผมดูตามไม่ทันนะ ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมชินกับตัวนี้ <laughs> มันก็เลยแบบ รู้นะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะผมเกี่ยวตรงไหนนะ เห็นไหมครับผมก็จะลักษณะประมาณนี้นะ เห็นไหมครับผมสวยงามไหมฮะ ก็สวยงามพอสมควรนะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาจัดการนะผมทางด้านข้างกันต่อเลยนะฮะ เนี่ยผมอยากจะฝากนิดนึงนะผมสำหรับเวลาดึงผ้าใบเนี่ย ถ้ามันอย่างนี้นะดึงนะ นี่นะ แล้วก็ดึงยางออกมาอย่างนี้ แล้วมันจะตึงเปี้ยเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะ ก็ถ้าใครมีเทคนิคอื่นๆนะผมก็ เม้นเข้ามาได้นะเม้นเข้ามาได้นะผมโอ้ เดี๋ยวตรงนี้นะผมเราต้องเกี่ยว นี่นะ สังเกตไหมครับผมที่ทำไว้อะเห็นไหม มันจะไปพอดีกับไอ้ตรง ขอบกล่องพอดีนะเพื่อผ้าใบจะได้ไม่ขาดนะผม เห็นไหมสวยงามไหมฮะผ้าใบนะ รถกระบะก็กางผ้าใบได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถคอกนะผมแต่ว่ารถคอกเนี่ยก็มีลักษณะข้อดีนะผม อย่างของล้มของอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ยังอยู่ในคอกนะ มันไม่ค่อยไปไหนนะผมถ้าเป็นกระบะเนี่ย ถ้าผมเอียงขึ้นมาเนี่ยมันออกหมดเลยนะผม มันก็แตกต่างกันไปแล้วนะ แต่ถามว่ากระบะนะครับผมใช้งาน ก็ดีนะ เวลาใช้หน้างานใช้อะไรนะ ก็ใช้ได้นะ แล้วก็อีกอย่างนะผมจะให้สังเกต ผมจะไปขึ้น มัดจากฝั่งคนขับมาใช่ไหมฮะ เพราะว่าเนื่องจากนะฮะเวลาเรา ลงรถมาเนี่ย เปิดประตูมาเนี่ยเราแกะตรงนี้แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นได้เลยนะไม่ต้องวนนะ ไม่ต้องวนนะอันนี้เป็นเทคนิคของผมใน ฐานะคนขี้เกียจนะ <laughs> ก็อันนี้สามารถนะผมเอาไปลอกเลียนแบบกันได้นะ ลอกเลียนแบบกันได้นะผม ตรงนี้มันอาจจะยังไม่ตึงนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ดึงข้างหน้าก่อนนะ ความจริงมันต้องดึงตรงนี้ก่อนนะข้างหน้าก่อน นี่นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะ ข้างๆอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะ แต่ยังไงก็ตามนะผม ก็เนี่ยนะผมจะแสดงให้ดูนิดนึงนะ สมมติว่าเราจอดรถปุ๊บนะฮะต้องการแก้ผ้าใบใช่ไหมฮะ เราก็มาตรงนี้ได้เลยนะ ปุ๊บนะ สามารถแก้ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็อ้อมแกะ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 ไปนะ แกะไปเลยนะผมแกะ ข้างหลังด้วยนะ แล้วก็แกะฝั่งนี้นะผม แกะฝั่งนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ แกะถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือผ้าใบหลุดหมดนะก็สามารถขึ้นได้เลยนะ ขึ้นไปพับผ้าใบได้เลยนะ แต่ถ้าสมมุติ เราต้องแกะฝั่งนี้เราลงรถมานะมันต้องอ้อมมาเดินมาแล้วค่อยมาแกะนะ ก็ซึ่งเป็นวิธีคนขี้เกียจนะเล็กๆน้อยๆนะผมบอกไว้เลยนะผมขับรถญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ขยันนะ <laughs> ไม่ขยันนะผมส่วนมากจะ ใช้อันนี้กันมากกว่านะ ก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับนะครับผม ในคลิปนี้นะ ก็วันนี้ก็คงต้องฝากลากันเพียงเท่านี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะผมในภายในคลิปหน้านะ ขอบคุณครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะกับ Aun trucker Japan นะครับผมสำหรับวันนี้นะคงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
いつも二人一緒だった。君の声、君の笑顔、僕の中に刻まれて、僕の中で愛に変わる。いつか二人約束。